สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนที่เคารพเนาะ สบายดียามเช้าๆพี่น้อง อากาศกะสีร้อนๆแน่เนาะฝั่งนี้เนาะ ไปเฮามาลุ้น เฮาไปเบิ่งตลาดนัดบ้านสะโปนเนาะ มาเบิ่งตอนเช้าๆเนาะ ว่าสิมีขายหยังแหน่เนาะทางในเนาะ ไปเฮาไปเบิ่ง มาหาชมเบิ่งบรรยากาศ ตอนเช้าเนาะโอ้คนหลายว่ามื้อนี้เว้ย เนาะไป ไปเบิ่ง ทางนั้นจะเป็นโซนขายปลาขายอันนี้เนาะ เดี๋ยวจะไปเลาะทางนั้นเนาะ นี่ อู้ปลาคอ ถั่ว เขือ เห็ด ไข่มดแดงเนาะ ผักเลย เลาะเด้อทางนี้ เดี๋ยวจะไปเบิ่งโซนนี้เนาะ <laughs> โอ้หมกเผ็ดเนาะ
ช่องกันแล้วมันจึงได้ลาย อะไรแกงกิน
เขียดน้อยวะนี่
งวดยกเอกเลย
โอ
เปียดน้อย้เฮา
เออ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 
เอ้ห้าพันไปรถให้ช่วยแล้ว
ทงทงเท่าไหร่
ห้าพันไม่ได้
โอ้สามพัน
แม่นขอทงซ่าแหละ
สาว ไปเอาไป เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน หลายเนาะ อ้อ
กลางเล็บในข้างหน้าให้บะแหง
<laughs> อิหยังขายอิหยังหมากอิหยังหมากนอด หมากย่างโอ้หมากย่างเนาะ
ป้าป้าป้า
จะน้อยก่อน <laughs> ยังหาซื้อของกินก่อน ขายสมพักเนาะ
ตลาด นี่ซื้อแน่เกียรติ ไล่คนขายเกียรติแดง เดี๋ยวสุดไล่ค่อยได้
<laughs> งามแล้วนะ คนหลายเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิวโซนนี่เนาะ
แม่มามาสบบนเลยละ
ทางนั้นจะเป็นซีนเนาะ ทางนั้นจะเป็นซีน เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้เนาะ ถ้าไปแล้วทางนะ ปลาน้ำคลอง
ใช่ ดูได้เอานานา
โอ้หมักแตง เฮาบ่ได้ซื้อเนาะ เฮาเลาะเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเฮาจะซื้อ โอ้ ตะซอนผักหวาน บ่อึดเนาะ ข้าวโพดหวาน โพดข้าวเหนียวบ่ อืม หามาซื้อผัก หาผัก
หันมันหยอดใหญ่เนี่ยยังไงไปทางนี้
โอ้ ข้าวโพดตัวนี้
เจ้าบ่เอาบ่พัก
โอ้ มีหน้าได้หลายแท้
เห็นใครสิบัตร
เป็ด ขายปลาบ่ <laughs> อ่ะ บรรยากาศโซนนี้เนาะ เหยียบของแท้แล้วเด้นี่